เฮ้ย เธอน่ะ หนวกหูชะมัด
สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights Re:BIRTH ทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมา แนะนำ ทีมหรือว่าแนวทางในการตีบอส นักเดินทางจุติ หรือก็คือบอสของตัวแทโอเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตอนนี้กิลผมกำลังรุมบอสแทโอกันอยู่ ผมก็เลยอยากมาแชร์วิธีการตีของผมเนี่ยว่า ถ้าเราใช้เป็นยูริทีมแรกเนี่ย มันตียังไงแล้วมันดียังไงเราถึงเอายูริมาทีมแรกทั้งที่ไกด์ของคนอื่นเนี่ยเขาจะแนะนำเป็นปาร์คาวห้องแรกกันใช่ไหม อันนี้ผมจะมาชี้ให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียของตัวทีมนี้กันว่าทำไมเราถึงเลือกใช้แล้ว ทำไมเราถึงต้องพยายามดัน damage ของยูริให้ขึ้นมาสูง ก่อนอื่นเรามาดูที่ยูริกันก่อน ยูริเนี่ยคือผมไม่ได้อันเนี้ยไม่ได้ใส่ของชิ้นหนึ่งเพราะว่าของอีกชิ้นหนึ่งอ่ะมันอยู่ที่คาย ผมสลับของกันใช้กันอยู่ มันจะเป็นของชิ้นนี้ พอเอามาใส่ปุ๊บเนี่ย damage มันจะอยู่ประมาณ 3,900 ครับ Magic Attack เนี่ยเราควรปั้นยูริให้อยู่ประมาณ 3,800 ถึง 4,000 แล้ว cri rate เนี่ยควรจะเป็น 100 รวมกับ Passive หรือ Passive บวกแหวนแล้วก็บวก stat ของให้ครบ 100 cri damage เนี่ยควรอยู่สักประมาณ 230 ถึง 250 แต่ว่าณที่นี้ที่ผมจะให้ทุกคนดูเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 240 ครับ ถ้าเราใส่ไอชิ้นหนึ่งที่เหลืออยู่ตรงนี้นะ ต่อมา ตัวในทีมใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเดซี่ใช่ไหมครับ เราสามารถใช้เป็น ยอนฮีมาแทนได้ เพราะว่าเดซี่เนี่ยเอากันตามตรงนะ เราใส่มาเพื่อเอา buff 21% ตรงนี้ครับ แล้วถามว่ายอนฮีที่เราใช้กันทุกๆคนอยู่แล้วอ่ะ ถ้าเราอัพ skill ไปแล้วอ่ะ มันได้ 25% ซึ่งเยอะกว่า แต่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ยอนฮีคำตอบคือ เดซี่ครับ มันมี skill Single Target ก็คือ skill นี้ครับ skill ปาพัดเนี่ย มันช่วยในการ ปิด damage ทำให้เราสามารถจบบอสภายใน 40 turn ได้ ผมเลยใช้เป็นเดซี่แทนที่จะใช้เป็นยอนฮี เพราะว่าณที่นี้ผมมีเดซี่ด้วยแล้วเนาะ ต่อมาเอสปาดา เอสปาดาเนี่ยสามารถสลับเอามีโฮมาแทนได้ เพราะว่า ไอตัวมีโฮกับเอสปาดาเนี่ยทำหน้าที่เดียวกันก็คือศาสตร์เวทเบาบาง ด้วย skill นี่skill นี้ skill นี้ 22% แต่ว่าเอสปาดาเนี่ยถ้าอัพ skill แล้วมันจะได้ 33% ณที่นี้ผมเลยใช้เอสปาดาเพราะว่าผมมี แต่ถ้าทุกคนไม่มีเนี่ยห้องแรกใช้เป็นทีมหน้าตาแบบนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าใส่มิโฮะมาเราได้ทั้งเวทเบาบางแล้วเราได้ทั้งตัว passive ครับ damage จากจุดอ่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 23% เพราะฉะนั้นมันจะ combo กับบิสกิตที่เราบวก อัตราจุดอ่อนไป 54 ให้กับยูริ ถ้าสมมุติว่ามันติดจุดอ่อนเนี่ย มันจะแรงมากๆ แต่ว่ายูริผมอะด้วยความที่มันเป็นเซตไฮด้าครับ ผมเลยไม่ได้ทำ stat จุดอ่อน เน้นหวังพึ่งดวงจากตัว buff บิสกิตเอา หลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้ลีน่าเนี่ยขอแค่มีก็พอแล้วครับ C0 หรือ C2 ได้หมดเลย ตีห้องแรกได้เหมือนกัน ต่อมาเรามาดูเรื่องของลำดับการกด skill ลำดับการกด skill นะครับ คือการตีของเซตเนี้ยครับ หลักๆเลยคือเราจะต้องแปะเวทเบาบาง buff บิสกิต buff ลีน่า แล้ว แทโอเนี่ย มันจะกดลบ buff ไปตอนที่เราปล่อยเวทเบาบางใช่ไหม เพราะฉะนั้น buff เรายังไม่โดนลบครับ ทำให้ต่อมาเนี่ย หลังจากที่เรากด buff ไปแล้วเนี่ย เราจะออก skill นี้ได้ นี่ skill ทำให้เราทำ damage เวทเพิ่มอีก 29 แล้วเราก็จะออก skill ของ skill บนยูริ พอออกยูริเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้ skill ล่างของตัวเดซี่ครับ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าทีมของเพื่อนๆเนี่ยยืนไหว เราก็ไม่ต้องกด heal เราก็แปะเวทเบาบางของ ตัวเอสปาดาแล้วก็ยิง skill บนเอสปาดาไปเลย แต่ถ้าสมมุติว่าทีมมันใกล้ตาย เราอาจจะทำอย่างนี้ หลังจากที่ออก skill พัด มากด heal ก่อน กด heal เสร็จปุ๊บ เรากดยิงเวทเบาบาง แล้วเราจะไม่ใช้ skill บนของเอสปาดาแล้ว เพราะว่า gap ช่องว่างการรอ cooldown เนี่ย มันจะมีโอกาสให้เรากดแค่2 skill แล้ว skill ของยูริเนี่ยจะรีเสร็จพอดี พอเรากด2 skill ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็วน skill ของยูริ แล้วบอสจะตายพอดีครับ เพราะว่ายูริเนี่ยมันตีแล้วติดเผาด้วย เพราะฉะนั้นมันจะรวมๆกันเนี่ยจะครบ1ล้านพอดี พอวน skill เสร็จปุ๊บ เรากดทุบของบิสกิต และอันนี้ก็คือต้องลุ้นแล้วว่า ไอตอนที่เราตีธรรมดา มันจะต้องตีมากกว่า1หรือ2 คือถ้าตี2ปุ๊บอะ เราจะจบประมาณ turn ที่45 แต่ถ้าตีแค่1ทีแล้วมันติด cri ติดจุดอ่อนอะไรพวกเนี้ยแล้วมันจบ1ล้านพอดีอะเราจะจบที่ turn ที่40 แล้วพอเราจบที่ turn 40อะครับ มันจะไป combo กับห้อง2ที่เป็นปาสคาว ถ้าปาสคาวของทุกคนเนี่ย C2 อะ มันจะลด cooldown ถ้ารี skill เหลือ40วิ เพราะฉะนั้นมันทำให้ปาสคาวของเราเนี่ยครับ มันฉีดได้ทั้งหมด3ที แล้ว damage ที่เราได้เนี่ยมันจะเยอะมากๆ ประมาณ1.6 ล้าน 1.8 ล้านแถวๆนี้ครับ ซึ่งหลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้แหละครับ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมผมถึงใช้ยูริแทนปาร์คาวในห้องแรก เพราะว่า อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญเลยนะ เพราะว่าบอสแทโอครับ มันค่อนข้างที่จะตีแรงมากๆในห้องที่2 ผมลองเอายูริไปไว้ห้อง2แล้ว ไอผลลัพธ์ออกมาเนี่ยคือ มันยืนไม่ค่อยไหวครับ คือยูริมันมีตายเกิดก็จริง แต่ว่าเพื่อนๆของมันเนี่ยมีโฮหรือคิริเอลหรือราเชลเนี่ย มันล้มไปก่อนครับ พอมันล้มไปก่อนเนี่ย damage ของยูริที่มันยังยืนอยู่อ่ะ มัน drop ลงไปเยอะ มันทำให้ damage ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก ผมเลยเอาปาร์คาวไปไว้ห้องที่2เพื่อที่ มันจะสามารถทำคะแนนได้เยอะในเวลาอันสั้น เพราะว่า1เลยห้องที่2อะครับ เราใช้นกฟีนิกซ์แค่1 buff หรือถ้าสมมุติว่าเรามั่นใจว่าทีมเราพอยืนไหวเนี่ย เราจะใช้เป็นท่า2ของมิโฮะก็ได้เพื่อแปะเวทเบาบาง พอแปะเวทเบาบางเสร็จแล้วเนี่ย เราใช้2 buff นี้ปุ๊บ เรายิงปาดคาว แล้วเรากดรี แล้วเราก็ยิงปาดคาวใหม่ แล้วทีนี้เราจะได้ยิง1 skill ฟรีๆ ทีนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกว่า เพื่อนๆจะออก skill อะไร ถ้าสมมติว่าไม่ได้มีคิริเอลเป็นเอเรียลใช่ไหม เราก็อาจจะออก skill บนของมิโฮะเพราะว่ามิโฮะเนี่ยเราทำเป็นตัว damage มาใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันน่าจะแรงที่สุดแล้วล่ะในเนี้ยนะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีคิริเอลก็ให้ใช้ skill ล่างของคิริเอลครับ จะได้ damage เยอะกว่า เพราะว่าคิริเอลเนี่ยเป็น damage เดี่ยว ซึ่งบอสตัวเนี้ยมันกัน damage 3เป้า4เป้าเนาะ เพราะฉะนั้นการที่เป็น damage เดี่ยวเนี่ยมันจะได้ damage ที่เยอะกว่าครับ ก็กดคิริเอลไป พอกดคิริเอลปุ๊บ skill ข้างล่างของปาสคาวเนี่ยจะวนมาพอดีครับ พอกดไปมันจะอยู่ช่วงประมาณ turn ที่ 60 กว่าๆนี่แหละ แล้ว skill ฉีดเนี่ย เราจะได้ออกครั้งที่ 3 พอดีกับตอนที่มันหมด 70 turn มันจะทำให้เราได้ทั้งหมด 3 ฉีดในห้องที่ 2 แล้วไอ้บรรดาเพื่อนๆที่เหลือเนี่ย มันก็ยังยืนไหวอยู่ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมผมถึงใช้ปาร์คาวห้องที่ 2 เพราะว่า ไอตัวกีกี้ของเราอ่ะมันยืนไม่ไหวครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าห้องแรกเราใช้ปาร์คาวแล้วจบไวมากๆ แต่ว่าห้องที่2เนี่ยเหลือ turn เยอะเลย แต่ว่า แม่งยืนไม่ไหวเว้ย damage มันเลยไม่เยอะเท่าที่ควรครับ อันเนี้ยผมเลยอยากมานำเสนอในมุมมองนี้ สำหรับคนที่ ไม่ใช่สายเติมหรือไม่ใช่สายฟาร์มอาจจะไม่มีปาร์คาวเพราะฉะนั้นห้องแรกเนี่ยสามารถเล่นทีมแบบนี้ก็จบ1ล้านได้ครับ อันนี้ในกรณีของคนที่ไม่มีพาร์ทคาวซีเยอะๆนะ สามารถจบ1ล้านได้แน่นอนทีมนี้ ขอแค่มีบิสกิตแล้วก็ตัว buff จะเป็นยอนฮีหรือจะเป็นมิโฮะก็ได้ใส่แทนได้มิโฮะเนี่ยน่าจะมีกันทุกคนเพราะว่าเกมมันแจกตอนช่วงกิจกรรมเนาะ ส่วนตรงเนี้ยจะเป็นยอนฮีหรือจะเป็นเดซี่ก็ได้ คือยอนฮีเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีอยู่แล้วล่ะมันเป็นตัวฮิตของทีมเวทใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทุกคนจะมี สำหรับตอนนี้ก็คงจะหมดแล้วสำหรับเรื่องของแนะนำทีม ลำดับการกด skill อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะตีให้ดูหนึ่งทีแล้วมาดูผลลัพธ์ว่า damage มันได้ประมาณเท่าไหร่ อ่ะไปดูกันครับ
จงกลับไป
อ่ะอันนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือ เรายิงเวทเบาบางเสร็จแล้วแทโอมันจะลบ buff นั่นหมายความว่าเราสามารถ buff ได้แล้วเราจะไม่โดนลบ buff ก็ตาม loop เลยครับกดล่างบิสกิตบนลีน่า แล้วก็รอเวลาอย่างเดียวละ พอเรา buff เสร็จแล้วเราก็ทำการ loop damage ได้เลย ล่างยูริบนยูริแล้วก็ล่างเดซี่ เรียง skill แบบนี้ได้เลย
เธอน่ะ หนวกหูชะมัด
โอ้อันนี้ติดชุดอ่อนด้วยนะ ลบ buff ละ จะเห็นว่าเราออก skill ไปหมดแล้วใช่ปะแทโอถึงหลบ buff จะเห็นว่ามันคุ้มกว่าเอาปาเข้ามายืนแล้ว เราจะโดนลบ buff ก่อนที่เราจะฉีดครั้งที่2
บทเพลงแห่งการรักษา
อันนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าทีมดูเหมือนจะยืนไม่ไหวก็ฮิว
ในนามของเทพเจ้า
พอฮิวเสร็จก็ยิงสักหนึ่ง skill ก็คือเวทเบาบาง เสร็จแล้ว skill ของยูริเนี่ยจะวนมาพอดีครับเนี่ยเห็นปะ skill ล่างวนมาเราใช้ skill ล่างเสร็จ skill บนก็จะวนมาพอดี
งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน
ไม่ต้องกลัวว่าจะวนมาไม่ทันนะครับมันทันเป๊ะๆเลย นี่ 990,000อันนี้ตีติด cri อันนี้แหละครับคือที่มันจะแอบ RNG หน่อยๆว่าถ้าสมมติว่าเราตีไม่ติด cri เนี่ยมันอาจจะต้องมีการ skill อีกหนึ่งทีหรือการตีธรรมดาอีกหนึ่งทีเพื่อที่จะครบ1ล้านในอันเมื่อกี้นะ ห้องนี้ก็ เราข้ามมาตอน40 turn ใช่ปะเราก็พกฟีนิกซ์เสร็จแล้วก็เวทเบาบาง
เจ้ารอดชีวิตไปได้
เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับฉีดปาดข่าวแล้วก็รอเวลา
ดูให้ดี พลังของจักรพรรดิ ความมืดอันเปล่งประก
เห็นไหม <laughs> เนี่ยปาดคาวฉีด ครั้งที่2นะครับเนี่ยทีมจะตายหมดแล้วเนี่ย ผมเลยบอกไงครับว่าเอายูริมายืนห้องที่2อะครับแล้วเราใช้ลีน่าไปในห้องแรกแล้วอะมันไม่มีตัวฮิวครับเห็นปะมีโฮก็ล้มไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราเอาปาดคาวมารีบทำ damage ไปเลยจะดีกว่าก่อนที่เพื่อนๆในทีมจะตายกันหมด นี่ฉีดครั้งที่3ได้แบบพอดีเป๊ะๆ turn หมด จบแล้วครับเห็นปะ จะเห็นว่าเราได้คะแนน1,800,000แบบเป๊ะๆเลย turn ใช้แบบพอดิบพอดี